โอ้ยต้นไม้เป็นด่างขาวค่ะทุกคน มันน่าจะเป็น เพลี้ยมากินมันแต่หนูดีจะกำจัดมัน ดูสิ ก่อนที่มันจะลุกลามไปไกลนะคะ เดี๋ยวเราลองมาหาวิธีกำจัดเพลี้ยกันวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่หนูดีมีเกลือ แล้วก็มีผงซักฟอก ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เราทำทีเดียว ใช้ครั้งเดียวเป็นครั้งๆไปนะ แล้วก็มีน้ำใส่ในนี้ไปแล้วเต็มนะคะ เอาผงซักฟอกใส่ ก็เอาเกลือใส่ กะเอาก็ได้นะคะ เกลืออะไรก็ได้นะคะ ลองดู จะได้หรือเปล่า เกลืออีกประมาณ ครึ่งช้อนนี้ ทำผงซักฟอกนะคะ เสร็จแล้ว ก็หาไม้มาคน ดีจะใช้บัวรดน้ำรดไปเลยนะคะทำเสร็จแล้วก็รดเลย ให้เข้ากันก่อน คนให้เกลือละลายก่อน ร้อนวันนี้ร้อนเชียว ถ้าใครมีฟอกกี้ก็ใช้ฟอกกี้นะหนูดีไม่มีหนูดีใช้บัวรดน้ำรดเลยนะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวไปรดกันเสร็จแล้วเราลองมารดกันนะคะนี่เลย ขาวเต็มอย่างนี้ เราจะต้องกำจัดให้หมดเลย นี่ ดูใบมันนะคะใบมันขาวๆกินที่ใบก่อนเลย ตอนนี้มันจะลามไปต้นอื่นเดี๋ยวดีจะ รด ให้หมดเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอีกอาทิตย์หนึ่ง จะลดลงหรือเปล่าจำนวนเพลี้ย แป้งของเรานะคะ ตรงนี้เยอะเลย นี่ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งหนูดีก็จะทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จนกว่าเพลี้ยจะหมดไปหรือว่าหายไปนะคะ แล้วเรามาลองดูกันว่า การใช้ผงซักฟอกแล้วก็ใช้เกลือแกงที่บ้านนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นยี่ห้อที่หนูดีใช้นะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูเนาะ เกษตรแบบ YouTube ของเรา ต้องก้าวหน้านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับความรู้ใน YouTube ที่ มีไว้ให้หนูดีได้ทดลอง ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ